แสดงว่าออก ออกออกนะฮะ ชูโอเคอ่ะถ่ายวิดีโอนะ เป็นงี้มีตอนนี้เตยกับออยอันนี้ด้วยสูงหน่อย สูงหน่อยเมื่อกี้เคลียร์ไลน์ไว้สูงหน่อยอันนี้อันนี้มันเตี้ยไปสูงหน่อยแล้วก็มี
กระจกเป็นอย่างนี้ไม่มีใครมองไม่เห็นเลย
อันนี้
มองไม่เห็น
กลางกลางมือแบมือทั้งหมด
ลองไม่ไม่ค่อยมอง
อย่า <coughs> อย่าทำ
พี่ออยจะเกาะใช่ป่ะ
จิบแล้วก็จิบน้ำบ่อยๆอย่ากินทีเดียวแล้วหายเป็นชั่วโมงจิบทีละนิดจิบเรื่อยๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับมากินข้าวก่อนมา ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนกลับไปซ้อมเต้นอีกไปเร็ว
เพลงอะไร
วงนี้ปึกแล้วใช่ไหม
วงนี้ปึกซ้อมกันเองแล้ว
วงนี้เขาปึกแล้วอ่ะ
คุณ คุณครูไม่ต้องซ้อม
เออดีจังเลยอ่ะ เมื่อคืนนั่งเมื่อคืนเนี่ยนั่งดูห้าทุ่มหกทุ่มก็ยังโอ้โห ดีแล้วดีแล้วไม่รู้เวลาถูกแล้ว
ตีสี่มั้ง
ตอนไหนตอนนี้ป่ะ
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บหนูไปนอนก่อนนะคะ
เอาไปชื่อก่อน
เต็มเลยเปลี่ยนท่าเยอะเลย
เหรอ ก็ไม่ต้องทำไหม โอ้
ไม่ต้องกลัวก็ซ้อมไปแค่นั้นเอง
ซ้อมไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้า
อืม เขาไปเถอะ
เออจริงบิยองเซ่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่งั้นคนอื่นคนอื่นจะเป็นนักร้องไม่ได้เลย
โอ้โห มีร้านหนึ่งที่เขาใส่ชุดหนังที่เขา เนี่ยเพราะหนูดูแบบสิบกว่านาทีเต้นไม่หยุดเลยแล้วร้องโอ้โหไม่ไม่ใช่คนอ่ะ
หนู นี่
สุดเนาะ
โอ้โหซัดน้ำแข็งซัดโคกเลยเวลาวางมาตรฐานตัวเอง
เป็นนักร้องที่แบบนั้นมากจริง สูงไว้ก่อน
ให้เปรียบเทียบให้สูงอย่างนี้ไว้ก่อน
อันนั้นสูงไปค่ะ
ไม่แต่ก็สุดท้ายก็ต้องมองเขาอยู่ดีไง
เป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ถ้าหนูวางมาตรฐานตัวเองไว้แค่นี้ดูนะหนูว่าเอาทำไว้แค่นี้เนี่ยดีแล้วถ้าหนูทำได้แค่นี้ มันก็จะอยู่ในเรทโอนี้ถ้าหนูตั้งความตั้งใจว่าฉันเห็นภาพเป็นอย่างนี้แต่หนูทำไม่ถึงแต่หนูทำได้แค่นี้มันก็ยังดีกว่าเท่านี้ไหม
มันก็จะเกิดมาตรฐาน
ใช่หนูวางมาตรฐานตัวเองให้สูงปี๊ดโอเวอร์
เนาะ
ใช่อ่ะ
ไว้ก่อนเลย
หนูต้อง
หนูก็เคยตั้งอันนั้นไว้หนูดูมันมัน
มันหนูต้องเปิดเหมือนเปิดโลกโดยการมองด้วยว่า
หนูทำได้หนูทำได้หนูทำได้
พูดดูคลิปเดียวหนูป่ะคะ
หนูทำได้
ใช่เลย
ทำได้
คลิปบิยองเซ่ที่มันใส่ชุดหนังสีดำอ่ะแล้วมีแคปลงในเน็ตอ่ะท่อนเนี้ย
ดูเลยนะ
ยกขาเป็นก้อนๆ
แล้วหน้าอย่างนั้นด้วยขอหน้าเมื่อกี้อีกที
ใช่เขาตัวใหญ่
อย่างเงี้ย ทำนี้กัน
เขาแข็งเขาร่างกายแข็งแรง
เขาเขาแข็งแรงมากตรงเนี้ย
ใช่
เขาคาดเขาเต้นท่าแดนเซอร์ได้ด้วยนะถ้าทำ
ใช่เขาหนูว่าเขาเขาเป็นซิก
ใช่เขาเต้นท่าแดนเซอร์ได้
ที่รองเขาด้วยเขาทำเราด้วย
แดนเซอร์เอาสิบคนเอาเขาไม่อยู่
ใช่ ใช่
แต่ต้องเอาพี่ไก่คนเดียวเอาอยู่
อุ้ย no
นั่นเป็นแดนเซอร์ตัวเอง
ไม่ลองคิดถึงคนดูด้วยเวลาแบบเวลาคนตัดสินเราเขาจะชอบเทียบแบบว่าเต้นดีที่สุด มาเปรียบเทียบกับกับคนทุกคนนึกออกปะแบบอุ้ยนักร้องเต้นเห็นดีเลยบิยองเซ่ดีกว่าอีกอืม
อืม คนละนั่นกันปะ
เข้าใจปะบางทีคนเขาก็ลืมนึกไปว่า
ฉันคน
รูทของ
บิยองเซ่มันมันเกิน
นึกออกใช่แต่ว่าคนคิดไงแบบว่าฉันเคยเห็นเต้นดีกว่านี้ดีเลยอย่างบิยองเซ่คือดีมาก
เขาเขาก็ลืม
แต่เขาจะเทียบที่ที่เขารู้สึกว่าดีที่สุดของเขาไงแต่เขาจะลืมนึกไปว่า ดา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  factor ข้างหลายๆอย่าง
อะไรกางเกงขึ้นมาอย่างเนี้ย
เขาเขาก็ลืมไปเพราะว่าโบเยนเซ่ก็ซ้อมเป็นเดือน
เซ่ก่อนจะมาเมื่อก่อนเบียงเซ่ก็ไม่ได้ปึ้งขนาดนี้หมายถึงว่าช่วงระยะเวลาในการเป็นศิลปินอะ
โอ้โห อืม แต่
แรกๆก็แอบแบบนั่นเหมือนกัน
ใช่
หลังจากที่ไปอยู่ที่อเมริกามาห้าปีเขาก็ไปเจอแดนเซอร์บิยองเซ่เก่งๆมาเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่รู้สึกเลย
น่า
เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลแม่ค่ะ
ครูเขาบอกว่าไม่รู้สึกเลย
ซาลาเปา
ไม่รู้สึกเลยเลย หันหลังแล้วก็เดินออกจากห้อง
เห็นปุ๊บหันหลังเลยฮะปุ๊บเดินออกไปเลย
แล้วแบบ พูดทำอะไรกันอะ
เป็นไงคะคือเขาแบบ
ไม่ยุ่งดีกว่า
ขนาดไหนกันคือเพราะหนูว่าก็ไม่เคยเห็นแบบของจริงยังไม่เคยเห็นขนาดนั้น
ขนาดนั้น
โอ้ย
หนูรู้สึกว่าคนนี้แบบคือครูนี้คือแบบโอเคแล้วหนูว่าน่าจะแบบ
จริงๆ
เอาขึ้นไปบนนั้นก็น่าจะไม่ได้ต่างจากคนอื่นสักเท่าไหร่
โอ้ แดนเซอร์เอาตัวแดนเซอร์ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าแดนมีแดนเซอร์เป็นแผนนั้นแล้วแทนครูขึ้นไปคนหนึ่งหนูว่าก็ไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่
หมายความว่าไงวะ
ก็คือครูก็น่าจะโอเคเท่าๆเขาด้วยซ้ำหนูว่า
เอ่อ
เขาหนึ่งสรีระสรีระเขา
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อแล้วเขาเป็นแดนเซอร์ตัวใหญ่เขาเป็นแดนเซอร์ที่มีอกมีเอวมีสะโพกใหญ่ใช่ป่ะเราแค่แบบ
body อืม
ก้นจาก
ไปนู่น
มา
ที่เราของ
เลย
เต็ม
เราแฟบๆตรงเนี้ยของเขาจะมาตรงนี้ไง มันมันทำให้เขาเรียกว่าเออแบบภาพเราเห็นชัดกว่าเราเป็นคนร่างเล็ก
เวลาเขาหักตัว
อ๋อ
คน Asian เป็นคนร่างเล็กเราทำอะไรพวกนี้มันต้องถ้าอยากให้ดังก็ต้องต้องยิ่งงัดเข้าไปอีกเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบ
ใหญ่กว่าเขา
เหมือนแบบกิน space ของของอากาศอะ
อืมใช้พื้นที่ในอากาศ
So only fair that I should
ทำไมร้องเพลงเนี้ย
เป็นเพลง เซอร์ไพรส์ที่หนูต้อง
let you know
เล่นซะยากเลย
โห นางว่าเขาเปิดเขาเปิดฟังเฉย
ยอม
เป็นเพลงโจทย์เป็นเพลงโจทย์
ๆแบบจริงๆให้ให้วันศุกร์ ให้วันพฤหัสและวันเสาร์
I can't live
ไข่ลาวา
พี่ยังร้องได้เพลงอะไรแต่งเพลง
if living is without you.
คือตาย
Can't live
มันไม่พร้อมใช้ทำงานทั้งวันเลยไหมฮะ
เดี๋ยวลองดูว่ามัน
เพราะวันเกิด
can't
คือ
ปอน
give anymore
เอาเหรอ เดี๋ยวลองดูสิใช่ไข่ลาวาป่ะ
I can't live
ทำไมแล้วข้างในอ่ะไว้ฆ่าเชื้อโรคเหรอ
if living is without you.
ว้าย เดี๋ยวก่อนน้องพี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใครคะพี่ออยพี่ต้อย
น้องมกเอ้ยไฟหมวยลี่กับ
อ๋อ เขาไปเที่ยวอยู่ในห้องน้ำเหรอ
อ๋อเหรอเห็นหายมา สอง
No, I can't.
เพราะว่านี่คือจบคาบแล้วใช่ไหม
ป้าพี่น้ำ ใช่ค่ะให้เปลี่ยนชุดกิน
Oh, your face with you were
ข้าว
สามสามคนนี้เขาก็จบแล้วดีจังเลย
leaving, but I guess that's just the way
ดูผู้ชายดิผู้ชายยังไปไม่ถึงครึ่งเพลงเลยเนี่ย
มุกไม่อยู่ครับ มุกซ้อมวันเดียวไปโรงพยาบาลสองวัน
อ๋อ แต่เมื่อคืนเขาก็ซ้อมหนักนี่เมื่อคืน
โจ
ใช่ใช่
เมื่อคืน
ต้องหนักดิ
มุกซ้อมหนัก
ได้ดู เมื่อคืนได้ดู
ต้องหนักเดียวเขาไม่ได้เข้าแต่ว่ามันเป็นความเป็นห่วงที่เราไม่ได้ดูเขาไง
อ๋อใช่มันต้องดูเราต้องเป็นคนดูภาพให้เนาะต้องบอกว่าอะไรอะไร
นี่ไง
ครูอาบครับ
ทำไมเขาเปิดเพลงนี้อ่ะ
เปลี่ยนเพลงฟรี
เฮ้ยไหลเงี้ยอ่ำ
ไส้มันไหลอะค่ะ About you
I can't live
ทำไมเราไปไปเซเว่นเราไม่เคยได้เห็นอันนี้เลยอ่ะ
ปากบอก
เวเขาจำเนื้อไม่ได้อะค่ะพี่หยาง เขาเครียดเขาจำเนื้อไม่ได้
จริงเหรอ
เวอ่ะเขาบอกเขาเครียดเขาจำเนื้อไม่ได้
ใช่
มันได้
อ๋อ
เขาเขาไปจำสลักเขาไปจำ
อืม
เหมือนแบบจำเอาตรงนู้นเข้ามาแทนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ไปทริคสมองตัวเองจนแบบสับสน สนุกดีนะเพลงเนี้ยกินแบบ ไม่เปล่าเปลี่ยวดี ไม่ใช่
ยากอะสองเพลงอะพี่
แล้วก็ของพี่ต้องสอนเรามาแล้ว
พี่น่าจะหนักกว่า
พี่ก็มีเวลาประมาณหนึ่งวันในการเตรียมตัว
แหม
ความยากของเราก็ได้ปล่อยผ่านไปแล้ว
เดี๋ยว พี่อ่ะ
มุกไปนานนาน ไม่ได้กินเลย
เฮ้ยนี่มันบอยแบนด์กลุ่มใหม่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลืมรู้สิบลง
ใช่ ผูกไม่ผูกเชือกรองเท้าครับครู
เอาข้าวไม่
<laughs> ไม่มี
อ๋อ
ไปว่ายน้ำดีกว่า
ยังอีกหายไปไหนกันหมดเลยพี่เปลี่ยนชุดเหรอ
พี่ออยเซ็กซี่จังเลยทั้งคู่เลยอ่ะ ทำไมเซ็กซี่จัง
กลัวไม่รู้ว่าหิวนะ
กินข้าวเหอะ
เจอเลยครับเจอเลยครับ เท่าที่มีครับอยากกินอะไรเวฟเลยครับ อยากกินอะไรบอกครับเดี๋ยวเวฟให้ครับ
เอาเลยครัวก่อนเลย
เอาเลยครับ
เยอะแยะ กินวันนี้ก็ไม่หมดอ่ะ
มา
อ๋อเราจะเวฟให้ใช่ไหม
น้ำหายไปไหนหมดได้ครับเดี๋ยวเวฟให้ครับ
เอาเปลี่ยนทำไมอ่ะ ใช่เหรอจริงวะเนี่ย
มีข้าวของ
ครัวอะไรเลือกเลย ถ้าเลือกมันต้องมาผมจะไปซื้อพวกข้าวมันไก่ให้กิน
ยังอีก
จริงเหรอ
มีอันนี้ด้วยนะมี
รอเล่นรอเล่น
อันนี้ก็อยากกิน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 อยากกินหมดเลยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยครับซีพีพวกวุ้นเส้นก็น่าลองเอาเลย
อร่อยทุกอย่างครับ
มีแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกระเพาะเดียว
นี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เป็นแบบมัง
โอเคครับหนึ่งครับ
ได้ มังเหรอมังก็
มังอะครับยัง
ยังไม่มาครับยังไม่ใช่ช่วง
ผมกินด้วยนะกินกับพี่อ่ะ
จะถึงช่วงเทศกาลแล้ว
มันต้องช่วงเจเลยอ่ะ
กินได้กินได้
ได้แล้ว
เออเดี๋ยวช่วงเจจะมีของเจมาพี่กินมังเหรอ
เลือกเลยได้ ผมเอาสองอันครับผม ใช้ใช้เวลาเวฟนานไหมครับ
ก็
ขอบคุณครับ
สามชั่วโมง
นานครับประมาณสี่ชั่วโมงยังอีก อันนี้เท่าไหร่นะเมย์ ประมาณหกนาทีได้ป่ะ
อันนี้เบอร์แปดสองครั้ง
<laughs>
มีตรงนู้นด้วยนะครับ อันนี้เลยคอมเมนต์ครับ ข้าวผัดต้มยำครับ กินเองครับ
เนี่ยพี่ออชอบเล่นอย่างเงี้ยเด็กๆหลงหมดโดยเฉพาะผมเลย
เออพี่ออยชอบ
ผมหลงแล้วเนี่ย
นะ อ๋อเออว่ะ
เอาโทษครับโทษครับโทษครับ ครอบครัวแตก
ครับผม เบอร์เกอร์ไก่มายองเนสน่าจะอยู่ฝั่งนู้น ไหนไหนไหน อ๋อนี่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 
คือตอนแรกมาลงลงวัน
เบอร์เกอร์ไก่